เลยครับรู้สึกแบบเป็นเกียรติมากๆที่วันนี้ได้มาพูดคุยได้มาแชร์ประสบการณ์ดีๆกับทาง NARS นะครับก็เป็น cushion 2ตัวเลยครับวันนี้มี2ตัวมานำเสนอครับ
มีตัวสองตัวนี้มีตัวไหนบ้างนะ
ก็จะมีตัวน้องที่เป็นตลับกลมกับตลับเหลี่ยมนะครับตลับกลมจะเป็นสีครีมน้องเขาชื่อว่า Pure Radiant Protection Aqua Glow Cushion Foundation ครับ ซึ่งน้องเขาจะเน้นความแบบผิวฉ่ำ glow ซึ่งคิดว่าทุกคนน่าจะชอบอยู่แล้วนะครับซึ่งวันนี้ผมก็ใช้มาด้วยใช้น้องคนนี้เลยน้องเขาจะให้ความแบบเป็น everyday look สบายๆไม่หนักผิวด้วยครับแล้วก็เล่นแสงเล่นไฟได้ดีเลยและที่สำคัญน้องเขาช่วยปกป้องจากมลภาวะด้วยครับ
ไอ้ตัวหนึ่งอ่ะเป็นยังไง
อีกตัวหนึ่งใช่ครับตลับเหลี่ยมสีดำครับน้องตัวนี้จะแตกต่างจากน้องตลับกลมนิดหน่อยครับแล้วนี่เขามีชื่อว่า
ที่มันแตก แต่ละ
Natural Radiant
<laughs> เก่งมาก
<laughs> Natural Radiant Long Wear Cushion Foundation ครับชื่อทางการก็ จะยาวนิดหน่อยครับแต่ว่าจำได้
สองตัวนี้มันมีความแตกต่างกันไหมนุนิวจริงๆแล้ว
เนาะแตกต่างกันอยู่ครับเนาะเพราะว่าน้องตลับเหลี่ยมเขาจะไม่ได้เน้นด้านความฉ่ำ glow ครับเขาจะเน้นความการปกปิดที่ดีขึ้นครับอย่างผมก็สลับใช้ทั้ง2ตัวเลยครับอย่างวันไหนที่รู้สึกว่าจะต้องแต่งหน้าแบบอยู่ทั้งวันอย่างเงี้ยก็จะใช้เป็นน้องตลับเหลี่ยมครับเพราะน้องเขาแบบไม่หนักผิวแล้วก็ติดทนทั้งวันด้วยครับปกปิดดีด้วย
จริงๆนี่นุนิวเราแชร์เคล็ดลับในการแต่งหน้าของนุนิวหน่อยสิว่าแบบนุนิวแต่งหน้าแบบเป๊ะมากเป๊ะปังมาก
ก็จริงๆผมไม่ได้แต่งเอง <laughs> แต่ว่าก็อย่างที่ พี่ทีได้พูดบนเวทีนะครับว่าก่อนที่เราจะใช้ cushion เราก็ต้องมีการเตรียมผิวก่อนเพราะว่าถ้าไม่ลงจริงๆไม่ลงก็ได้แต่ว่าอยากให้ลงมากกว่าครับเพราะว่าถ้าลงแบบพวก skincare ก่อนอย่างเงี้ยจะทำให้เครื่องสำอางต่างๆติดอยู่บนหน้าเรานานขึ้นครับแล้วก็ จะไม่ทำให้แบบ เครื่องสำอางมันผลักออกมาครับ
จริงๆนุนิวเองมีโอกาสได้เลือกเครื่องสำอางใช้เองบ้างไหมครับจริงๆชีวิตจริงๆของนุนิว
จริงๆก็มีพี่ช่างแต่งหน้าแต่งให้ทุกวันเลยครับแต่ว่าเราก็เลือกได้นี่นาเราก็บอกพี่เขาได้ว่าไม่เราจะใช้ NARS วันนี้ครับหลังจากนี้
อ่า
เราจะใช้ NARS ครับ <laughs>
อ่ะฝากเลยฝากเลยครับ
ครับก็ขอฝากน้อง cushion ทั้ง2ตัวเลยนะครับ cushion ของทาง NARS นะครับมีน้องตลับกลมกับน้องตลับเหลี่ยมนะครับก็ใช้ดีทั้ง2ตัวแน่นอนอยากให้ทุกคนไปช้อปปิ้งแล้วก็ลองใช้กันเยอะๆเพราะว่าน้องเขาไม่ได้มีดีแค่ finish look ออกมาผิวสวยแต่น้องเนื้อสัมผัสน้องเขาก็เบาบางมากๆไม่หนักผิวและที่สำคัญมีเฉดสีให้เลือกเยอะแยะมากมายเลยใครเปิดของเล่น
ใครขโมยของ
<laughs> มีเฉดสีให้เลือกเยอะแยะมากมายเลยตอบโจทย์กับอีกแล้วตอบโจทย์กับทุกสภาพสีผิวแน่นอนครับ <chuckles>
นุนิวเจอนุนิววันเว้นวันแล้วนะช่วงนี้เดือนนี้ออกอีเวนต์ถี่มากเป็นไงทำไมงานถี่แน่นขนาดนี้
ใช่ครับ จริงๆเดี๋ยวเดือนหน้าน่าจะเจอกันฉ่ำกว่านี้อีกครับแต่ว่าเดือนหน้าจะเน้นด้านแบบว่า festival ครับแต่เดือนนี้ก็ดีแล้วครับให้ออกมาบ่อยๆบ้าง
อืม
<laughs> ไม่งั้นเดี๋ยวแฟนๆจะคิดถึง
จริงๆนุนิวมีโอกาสพักบ้างไหมถามจริงๆมีโอกาสได้พักผ่อนบ้างไหมเหมือนทำงานเหมือนแทบไม่ได้พักเลย
มีอยู่บ้างบางช่วงครับแต่ว่าช่วงนี้แบบถ่ายซีรีส์ด้วยที่หายๆไปก็ ไม่ได้หายไปแบบอยู่เฉยๆครับมีงานรับด้วยแล้วก็ถ่ายซีรีส์ค่อนข้างเยอะด้วยครับอย่างล่าสุดที่ปล่อยเพลงญี่ปุ่นออกมาอันนี้ก็ไปแอบทำมาแบบไม่ได้บอกใครครับไม่ได้บอกทุกคนก่อน
อืม อ่าฮะ ปล่อยเพิ่งปล่อยได้ประมาณสัก3-4 วัน
ประมาณ4วันครับ
เป็นไงบ้างกับกระแสตอบรับเพลงนี้นุนิว
ก็รู้สึกว่าเป็นซิงเกิลเดบิวต์ภาษาญี่ปุ่นของผมเพลงแรกเนาะครับก็ ผมชอบเพลงนี้นะแล้วก็ไม่รู้ว่าแฟนๆชอบกันขนาดไหนเพราะว่าเราแบบเพิ่งปล่อยไป4วันด้วยแล้วก็ยังไม่ได้เคยร้องให้ทุกคน
อืม
ฟังเลยสดๆสักงานครับก็เดี๋ยวจะหาโอกาสมาร้องให้ทุกคนฟังแล้วก็ดูว่าจะร้องตามได้ไหมถ้าร้องตามได้แสดงว่าชอบถ้าร้องตามไม่ได้ก็แปลว่าไม่ชอบ
แต่เห็นก็มีแฟนๆแฟนๆเป็นภาษาญี่ปุ่นแบบพิมพ์มาเยอะพอสมควรเลยนะ
<laughs>
เออในคอมเมนต์เป็น
เออในคอมเมนต์อะไรอย่างเงี้ย
คอมเมนต์เป็นภาษาญี่ปุ่น
เออ
ก็ จริงๆแฟนๆญี่ปุ่นน่ารักครับเพราะว่าผมอะไปญี่ปุ่นหลายรอบมากแล้วแบบไปแบบโอ้โฮตั้งหลายหลายปีแล้วปีละหลายครั้งด้วยครับที่ผ่านมาไปจัด fan meet ไปจัดคอนเสิร์ตไปแบบทำ project ลับๆเยอะแล้วก็แฟนๆญี่ปุ่นก็คือน่ารักน่ารักกันทุกครั้งเลยเขาเรียบร้อยน่ารักครับ
ยากไหมครับกับการที่พูดเป็นภาษาญี่ปุ่นทั้งหมดเลยอ่ะ
ยากไหมก็ ยากนิดหน่อยครับถ้าเรื่องสำเนียงอันนี้ผมก็พอมีพื้นฐานมาบ้างจากการดูการ์ตูน
อ๋อ
<laughs> ดูการ์ตูนแล้วก็ฟังเพลงอยู่แล้วครับก็เลยอาจจะได้อยู่แต่ว่าถ้าสิ่งที่ยากเลยคือการสื่อสารกับ สื่อสารในช่วงเวลาที่เราทำงานกับทางฝั่งญี่ปุ่นครับใช่แต่ว่า
ญี่ปุ่นนะฮะ
ทุกคนเหมือนมีดนตรีมาเชื่อมเข้าหากันก็ทำให้แบบอาจจะไม่ได้ยากขนาดนั้นหรอก
สื่อสารอารมณ์เพลงนี้ไม่ยากสำหรับนุนิวเลย
ก็ไม่ยากครับเพราะเพลงนี้แบบเป็น First Day at Shibuya ครับก็แบบ
อ่า
feel สดใสสดใส
เออ
น่ารักๆอยู่แล้วครับ
ซึ่งมันก็ตัวนุนิวเลยนะ
ก็เหมือน ก็เป็นตัวผมแหละครับ <chuckles> เพลงนี้ไม่ได้แหวกจากผมสักเท่าไรครับ
เออ เออ
ดีใจไหมกระแสตอบรับก็คือดีพอสมควรแบบยอดพุ่ง
feedback กลับมามีโอกาสได้เข้าไปดู
พุ่งเร็วมากอืม
4 วัน
ก็เข้าไปดูแล้วครับแล้วก็ดีใจดีใจมากเลยเหมือนทุกคนก็อย่างเวลาที่ยอดวิวขึ้นแบบ
เดี๋ยวน่าจะไปงานคอนเสิร์ต
หลักแสนอย่างเงี้ยทุกคนก็จะมี Road to ปึ๊บๆๆๆวิวอย่างเงี้ยก็จะแบบตั้งเป้าแล้วว่าเดี๋ยวจะอาจจะถึงวิวเท่านี้เท่านี้แล้วนะ
อืม
เหมือนแบบทุกคนคอยให้การ support อยู่ตลอดเลยแต่ว่าจริงๆปีเนี้ยยังมีอะไรเซอร์ไพรส์ทุกคนอีกครับ
วันนี้ปลายปีแล้วนะเหลือเดือนเดียวแล้วนะปีนี้อีกเหรอ
ใช่ครับปีนี้
เซอร์ไพรส์เหรอ
ปีนี้อีกเหรอ
ก็คือเดือนหน้า
จะมีอีกเหรอนุนิวยังจะมีอีกเหรอ
<chuckles> ปีนี้ก็คือเดือนหน้าแหละครับ <chuckles> เหลือเดือนสุดท้ายแล้วเดือนหน้าจะมีอะไรก็รอดูครับ
<laughs> เธอไปซุ่มทำอะไรไว้
ซุ่มทำอะไรยังบอกไม่ได้ครับแต่ว่า
เป็นโปร
ซุ่มไว้อยู่
เป็นโปรเจกต์เกี่ยวกับเพลงซีรีส์หรือว่าการแสดงหรือว่าอะไร
<chuckles> อุ๊ย บอกได้ไหมอะ
เออยังไง เออเดินได้เธอจะต้องถอย
ได้แหละเดือนหน้าแล้วเหรอ
แง้ม
แล้วนะ
ครับ
แง้มอ่ะแง้มแง้ม
แง้มๆเหรอครับ
อ่ะเกี่ยวกับอะไรเกี่ยวกับอะไร
เกี่ยวกับหูครับ
อ้าว เดายากเลยทีเนี้ย
โหกัน
พี่ยากเลยลูก
<laughs> เกี่ยวกับหูครับนั่นแหละครับ
เออ
<chuckles>
เออ
ยังบอกไม่ได้นะแต่เดือนหน้า
เออ
เออ ยังไม่ได้ เอาไม่พูดดีกว่าครับ <chuckles>
อ่ะแต่ว้าวแต่ว้าวแน่นอน
แต่ว้าวว้าวอันนี้ว้าวเลยครับ
เป็นสิ่งที่นุนิวไม่เคยทำมาเลยสักครั้ง
เออ
ก็ ไม่เคยทำแบบไม่เคยทำ แนวนี้ครับ
อ่า
เออ
<chuckles>
อ่า
ไม่รู้เหมือนกันครับ <chuckles>
แต่เรากำลังจะไปที่ญี่ปุ่นเร็วๆนี้เหมือนกันไปคอนเสิร์ต
ใช่ครับเดี๋ยวต้นเดือนหน้าก็ไปแล้วครับไปจัดคอนเสิร์ต NuNew Dreamcatcher in Japan ครับก็จัด1วัน2รอบครับซึ่งระหว่างที่ไปก็จะมีวันที่ไปโปรโมตเพลงด้วยแล้วก็มีงาน
เนี่ย
fansign ด้วยครับที่นู่นก็ทำงานหลายวันเหมือนกันครับที่นู่น
แสดงว่าคิวแน่นมากเลยตารางคิวตารางงานที่นู่นน่ะที่เวลาไปถึงญี่ปุ่นแล้วอะ
ก็แน่นอยู่ครับเหมือนแบบไปก็คือ ทำงานเกือบทุกวันแล้วก็อาจจะมีพักบ้างนิดหน่อยพอหายใจหายคอครับแต่นอกจากโปรโมตแล้วก็งาน fansign แล้วก็คอนเสิร์ตก็จะมี งานลับอีกนิดหน่อยครับ <chuckles> ลับอีกแล้วมีแอบ
งานลับแกจะแอบทำอะไรอีก แกรับอีกโอเคโปรเจกต์ลับเยอะนะเราอะ
<chuckles> ใช่ครับก็แอบแต่เนี้ยทุกคนก็น่าจะว้าวเหมือนกัน
อย่างคอนเสิร์ตที่นำไปนี่คือเป็นฉบับย่อใช่ไหมจากที่เราเห็นที่เมืองไทยจากที่แล้ว
ใช่ครับสเกลลดลงเยอะพอสมควรเลยครับเพราะว่าเนื่องจากแบบกฎของทางญี่ปุ่นที่นู่นครับของทางต่างประเทศว่าแบบจัดได้เท่านี้ๆกี่ชั่วโมงนะสเกลเท่าไหนๆครับใช่ก็จะลดเพลงลงมาเยอะพอสมควรแต่ว่าก็จะเหลือเพลงที่แบบทุกคนน่าจะอยากดูอีก
อ่า
ไว้ครับเยอะเลย
line up เพลงสองรอบเหมือนกันไหมจัดสองรอบใช่ไหม
ใช่ครับจัด2รอบ line up เหมือนกันไหมมีที่ไม่เหมือนด้วยครับใช่ตั้งใจมาร้องให้ทุกคนฟังแบบเนี่ยเพลงนี้อยากร้องวันนี้ใหม่รอบนี้อีกเพลงหนึ่งก็อยากร้องอีกรอบหนึ่งครับ
อ่า แสดงว่ามี perform ใหม่ๆบนเวทีให้ได้แฟนคลับแฟนๆได้ดูด้วย
มีครับทุกคนน่าจะชอบชอบเลย
ฝึกพูดอยู่ใช่ไหมตอนนี้ภาษาญี่ปุ่นคือฝึกพูดแบบโต้ตอบอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ฝึกพูดไหมไม่เลยครับ <laughs> ไม่ได้ฝึกเลยครับ
เก่งแล้วเก่งแล้วเก่งแล้ว
<laughs> ส่วนใหญ่จะฝึกร้องเพลงมากกว่าครับแล้วก็ช่วงนี้ก็ทยอยจำเนื้อเพลงเพราะว่าจริงๆเพลงญี่ปุ่นน่ะจำเนื้อเพลงยากมากเลยนะครับเพราะส่วนใหญ่แบบเนื้อเพลงเขาไม่ค่อยซ้ำกันเท่าไรอย่างท่อน
เออ
Hook เพลงไทยอย่างเงี้ยจะเนื้อเพลงซ้ำกันทุก Hook แต่อันเนี้ยเพลงญี่ปุ่นบางเพลงคือแบบ Hook แรก Hook 1 Hook 2 เปลี่ยน Hook 3 เหมือนเอามารวมกันแล้วก็
อ๋อแปลเปลี่ยนครับเปลี่ยน
ไม่เหมือนกันอีกอย่างเงี้ยครับเนื้อเพลงเยอะแต่ว่าเพลงเขาเพราะเพลงน่ารักชอบครับ
แต่คอนเสิร์ตครั้งนี้เพลงนี้ได้โชว์บนเวทีแน่
ได้โชว์ครับ Shibuya ครับ
ไม่ถามจริง
อาบอกเลยก็ได้ได้ร้องแน่นอน <laughs>
ชิโบย่า ทำงานเยอะขนาดนี้เรา plan จะเอาเงินไปทำอะไรหรือเปล่านุนิวเนี่ย เมื่อก่อนบอกจะเอาเงินไปซื้อบ้านตอนนี้บ้านราคานุนิวเท่าไหร่กันแน่
<laughs> ตอนนี้ก็ดูๆอยู่แหละครับก็ตอนนี้ก็เก็บไปเรื่อยๆแล้วก็ น่าจะเอาจริงๆถ้าซื้อบ้านอะน่าจะหายไปเยอะอยู่เหมือนกันเลยครับ ใช่
เรามี plan ในใจว่าสิว่าเออบ้านเราจะต้องประมาณเท่าไหร่อะไรยังไง
อาจจะไม่ได้แบบแพงมากขนาดนั้นครับ แต่ก็ดูๆอยู่ <chuckles> จริงๆไม่อยากซื้อแพงมากอยากซื้อที่แบบ มัน พอดีกับครอบครัวแล้วก็พอดีกับแบบ จำนวนคนที่อยู่บ้านด้วยอย่างงี้ครับเพราะว่าถ้าซื้อใหญ่เกินจริงๆตอนแรกอะจะดูบ้านที่แบบใหญ่ๆหน่อยแต่ว่าม้าบอกว่าไม่เอามันใหญ่เกินเดี๋ยวแบบวันๆผมก็ออกมาทำงานข้างนอกแล้วเดี๋ยวป๊าม้าอยู่บ้าน2คนกันเงี้ยให้อยู่กับใครอะบ้านเบ้อเร่อเบ้อเท่อเลยเดี๋ยวเจอ
เออ
Ghost <chuckles> ทำไง <chuckles> ทำความสะอาดบ้านไม่ไหวด้วยครับก็เลยเอาแบบขนาดพอเหมาะดีกว่า
<laughs> อย่างนี้ปีนี้หรือปีหน้าจะได้เริ่มต้นโปรเจกต์นี้สักทีว่าเออซื้อบ้านสักทีอะไรอย่างเงี้ย
ผมว่าปีหน้า
ปีหน้า
น่าจะแบบมีแววแล้วครับเพราะช่วงนี้ก็ดูๆครับ
เล็งทำเลไว้ยังไงนุนิว
เล็งไว้ แล้วครับตอนแรกคิดหนักมากเลยว่าจะอยู่แถวไหนดีจะขยับ เพราะว่าผมอะเป็นพระประแดงบอยเนาะ <laughs> เป็นพระประแดงบอยที่คนรู้อยู่แล้วแต่ว่า
<laughs> เรียกบอย เออ
ก็กำลังคิดว่าจะขยับเข้ามาอยู่ในเมืองดีไหมหรือว่าจะแบบ
เออ
แต่ถ้าห่างจากที่เราเคยอยู่มาตั้งแต่เด็กอย่างเงี้ยไม่รู้ว่าป๊าม้าจะเหงาหรือเปล่าเพราะว่าญาติๆก็อยู่ฝั่งนู้นหมดเลยครับนี่ก็ขอไปชั่งน้ำหนักกันอีกสักหน่อยครับ
อืม โอเคขอบคุณค่ะ
เอ พระประแดงบอย
พระประแดงบอยครับ <chuckles>
พระแดงบอย